ร้าน Fz shop บริการกด game pass และ Robux ราคาถูก มีให้เลือกซื้อมากมาย เช่น Universal Tower Defense The Force หรือจะเป็นแบบที่ฮิตๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ใน map Rogue Piece นะครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมสอนฟาร์มเงินนะครับทุกคนกับเพชรนะครับยังไงให้เยอะๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้มาแจกเทคนิคกันดีกว่านะทุกคนว่าเราต้องทำยังไงเราถึงจะได้เงินและเพชรเยอะนะครับโอเคนะโอเค ทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคทุกคนก็ถ้าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปเลย let's go เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะคูณสองนะเออก็อย่าลืมมาฟาร์มนะใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามานะอันนี้ผมก็ฟาร์มได้แค่ประมาณวันนึงอ่ะเออผมก็ได้ของประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะฟาร์มไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนนะโอเคมา ก่อนที่เราจะฟาร์มเนี่ยทุกคนผมอยากแนะนำนะครับให้มีฉายานั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่ beginner ก็อย่าลืมไปใส่เนาะเพราะมันจะคูณ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะผมเล่นมาจนผมได้อันนี้มาก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะแต่ถ้าใครนะครับอยากได้แบบสุดๆเลยนะทุกคนก็คือฉายานี้ครับผมนี่นะครับคือ Rich Man นะจะคูณ gem แล้วก็ money สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยหรือว่าเพชรและเงินนะครับทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยคือค่อนข้างเยอะมากๆนะทุกคนนะเออแต่ว่าการปลดล็อก Rich Man ได้นะครับคือทุกคนเนี่ยนะต้องมีเงินนะครับยี่สิบห้าล้านนั่นเองนะตอนนี้ผมกำลังฟาร์มสะสมไปเรื่อยๆเนาะโอเคแล้วตอนนี้ที่ผมใช้ครับก็เป็นอันนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็คูณ อี พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Money สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็มาบอกกันก่อนเลยละกันครับเออคือเราจะฟาร์มเงินเนี่ยทุกคนก็ต้องมีเลเวลนะครับพอสมควรนั่นเองของผมก็ สี่พันเจ็ดร้อย เนาะแล้วผมเนี่ยก็ไปอัพนะครับผมค่า stat ตันนะครับผมกับเลือดคืออย่างอื่นเนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะครับคือใครที่แบบยังไม่อยากหาของหรือขี้เกียจหาของนะอันนี้คือแบบสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับเออให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยฟาร์มมาแล้วไปสุ่มให้ได้ผลแสงมันคือผลที่สุดทางที่สุดแล้วนะครับก็คืออยู่ได้ต้นยันจบเลยเนาะเออสุ่มหาผลแสงนะครับสุ่มที่ก่อนนี้นะนี่นะครับผม เป็น Rogue เขาเรียก Rogue Island หรือ Rogue Town นะ Rogue Town นะฮะอันนี้นี่นะครับผมนี่ก็ให้มาสุ่มตรงนี้เลยสุ่มให้ได้นะครับทุกคนผมก็สุ่มหมดไปก็ไม่เยอะมากนะฮะเออผมก็ได้ผลแสงมานะครับผมก็ยังไงเอาให้ได้แสงคือผมแนะนำที่สุดแล้วนะครับเออแล้วก็ต่อไปนะครับผมเรื่องของสวมใส่เนี่ยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมันถอดได้ไหมวะเออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมใส่ ของอันนี้อยู่อะโทจินะครับนี่นะครับก็ของสวมใส่แต่ละอย่างเนี่ยคือผมเนี่ยก็ไปฟาร์มหามานั่นเองนะอย่างอันนี้โทโดโรกินะคือผมเนี่ยจะคูณ power ปีกสองนะครับผมเออเพราะผมใช้ผลปีศาจไงนะครับก็หาในเกาะ ตารางโนมิโน่นะครับอยู่ไหนว่าเราบินขึ้นมาสูงๆก่อนนะครับมองหาเกาะก่อนนั่นนะก่อนนั้นนะครับคือ spawn บอสเอานะฮะเออแล้วเราก็จะได้มานั่นเอง อ๋อ นี่คือแบบว่าเปิดปิดใช่ไหมเออ เปิดปิดมองเหรอหรือยังไงวะ ผมอ้าวอยู่ดีๆก็หายไป <laughs> อ้าวตอนแรกยังใส่อยู่เลยนะฮะ ตอนนี้หายไปแล้วนะครับก็คูณ power นั่นเองนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการฟาร์มเงินก่อนนะครับทุกคนการฟาร์มเงินเนี่ยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรานี่ไปที่เกาะไอ้นี่นะเดี๋ยวมา เราจะไปที่ผมแนะนำนะเกาะนี้นะครับอ่า โอ้ยเลื่อนยากจังเลยเมาส์กู จูจูสึนะครับผม high school นั่นเองนะครับผมเออฟาร์มให้มีเลเวลสักนิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็มาฟาร์มมอนตัวนี้นั่นเองนะครับโดยใช้ผลแสงนะครับเออแล้วก็แนะนำก็มีฮาคิเกาะด้วยก็ได้นะครับแล้วก็มีฮาคิสังเกตด้วยนะครับผมก็ไปซื้อได้แต่ผมเนี่ยจะทำบอกจุดซื้ออีกทีหนึ่งนะฮะโอเคให้ทุกคนเนี่ยรับ quest นะครับผมกดรับ quest มาเลยนะครับอย่างนี้นะแล้วทุกคนเนี่ยก็กดไปที่ setting นะครับแล้วเลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับล่างสุดแล้วคำว่า auto นะครับ repeat quest ให้ทุกคนเปิดนะเพราะว่าเวลาเราตีเสร็จมันจะรับ quest ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนี่เราก็มาตีตรงนี้เลยผมจะใช้แค่ skill X กับ skill Z นะครับ X ปึ๊บ Z ปึ๊บนี่ครับแค่นี้ครับผมยืนไปเลยทุกคนนะเนี่ยดูนะครับจะได้เงินเนี่ยรอบละหมื่นหนึ่งนะครับผมนี่ปึ๊บปึ้ม ปึ้มนี่เห็นไหมเออเนี่ยแล้ว quest มันก็จะรับไปให้เรื่อยๆนะครับหรือถ้าใครมีคูณสองเนี่ยก็จะได้รอบละสองหมื่นเลยนะตรงนี้นะครับทุกคน เอ เอฟ เค ไปยาวๆเลยนะฮะ เออเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอน เอ เอฟ เค อีกคลิปหนึ่งละกันอันนี้ผมจะบอกแค่จุดเนาะนี่ตรงนี้ผมว่าโอเคนะอืมคือประมาณมันตกประมาณ สามถึงสี่ วินะครับมอนตัวหนึ่งนะนี่นะครับไปตีไปอย่างนี้เปิบนะแต่ เอ เอฟ เค ทั้งคืนผมว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็น่าจะตกได้เยอะอยู่นะเออแล้วตรงนี้มันฟาร์มง่ายนะครับคือผมเนี่ยยังไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะถ้าแบบเราอยากจะฟาร์มไปอีกขั้นเนี่ยผมก็มีวิธีอีกแต่ว่ามันต้องใช้ของเยอะอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบของยังไม่ค่อยมีเลยนะทุกคนมันเลยจะแบบว่าตรงนี้ผมเลยแนะนำให้ฟาร์มนะครับมันก็ไม่ได้เห็นไหมผมมีล้านสองแล้วฟาร์มแป๊บๆนะครับผมเออเนี่ยแต่ถ้าผมว่าคืนนึงก็น่าจะมีแต่ห้าหกล้านอยู่นะเออทั้งคืนนะครับเนี่ยเรา เอ เค ปล่อยไปอย่างนี้นะครับ skill X skill Z นะครับผมเนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับผมคือแบบว่าโคตรชิลนะสำหรับตรงนี้นะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวทุกคนดูนะก็คือเกาะล่าสุดมันค่อนข้าง เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับตรงนี้ถึงมันได้เงินเยอะกว่าหรือเยอะกว่าแต่มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้ครับเนี่ยตรงเนี้ยนะทุกคน เนี่ยมัน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะฮะคือมันมันไม่มันไม่ one shot อ่ะเออเห็นไหมมันค่อนข้างที่จะยากนะครับเออเราจะตายเอาก่อนนะฮะผมเลยไม่แนะนำตรงนี้แต่ตรงนั้นเราสามารถ one shot ได้เลยนะครับเออนี่ไอตัวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าถึงตรงนี้เงินมัน สามหมื่น ก็จริงแต่มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือจุดฟาร์มเงินนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดนะครับสำหรับจุดฟาร์มเพชรอันนี้นะครับผมก็คือการไป spawn บอสนั่นเองนะครับก็คือที่เกาะตารางนั่นแหละนะโอเคเดี๋ยวเราหาเกาะตารางก่อนนะฮะเกาะตารางนะครับนี่คือเกาะนี้เลยผมบอกเลยว่าเกาะนี้ค่อนข้างได้เพชรเยอะนะครับเดี๋ยวจะงงว่าจะได้เยอะได้ยังไงนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองเสกให้ตีให้ดูก่อนนะครับเอออันนี้ก็ไหวนะแต่จะ เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับนี่ต้องฟาร์มมือนะเออถ้าจะ เอ เอฟ เค คือเราต้องมีดาบอันอันนึงเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกถ้าผมหาเจอได้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ เปิบ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูนะผมแนะนำนะ spawn อากาศะนะครับ แต่ถ้าแบบเวลเท่าผม stat เท่าผมแล้วนะทุกคนนี่ทุกคนมาดูนะผมจะลองค่ายดูนะครับปึ๊บเลือดมาหนึ่งแสนนะครับเราไหวอยู่แล้วครับไหวชิวปึ๊บเห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับมันจะได้นะมีไอ้นี่ด้วยนะครับคือการันตีมันคือยี่สิบห้านะครับเออถ้าสมมุติว่าเราได้ของมันซ้ำเนี่ยของมันซ้ำคืออะไรของซ้ำก็คือตอนนี้ผมก็มีผ้าของไอ้นี่แล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าเหมือนของสวมใส่ไหมเออของตัวนั้นๆนะครับเออถ้าเรามีซ้ำเนี่ยคือมันจะได้เพชรประมาณ ห้าพัน เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองอีกรอบปึ๊บมาลองนะครับปึ๊บอาคาสะปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหตีไม่โดนตีไม่โดนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ๊ยโดนไหมปึ๊บนะครับนี่สี่แล้วนะครับเออตอนนี้มันได้เจ็ด เจ็ดสิบกว่า gem เราตีไปเรื่อยๆเลยนี่เราตีอาคาสะย้ำๆไปเลยนะครับถ้ามัน drop ของซ้ำเนี่ยเราจะได้เพชรถึง ห้าพัน เลยนะดูทุกคนฟาร์มไปเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับโอ๊ยปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บมันแรงมันแรงอืมอืมอืมนะครับโอเคห้าสิบเอ็ด gem ตอนนี้ห้าทับยี่สิบห้าแล้วนะครับ อันนี้คือมันจะแบบมีโอกาส drop ของมันเนาะให้ผมดูกัน accessory เห็นไหมอาคาสะบีถ้าผมได้เจ้าอาคาสะบีซ้ำนะครับผมจะได้ ห้าพัน gem ทุกคนรอดูนะเดี๋ยวผมจะตีให้เรื่อยๆถ้ามันไม่ได้ไงเดี๋ยวผมก็ตีให้มันการันตีเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บมาสิครับมาสิครับปึ๊บดูที่จะได้ไหม ห้าพัน gem ผมนะครับถ้ามัน drop อาคาสะมาอีกนะขอให้ drop หน่อย drop มาหน่อยฮะ drop มาหน่อยปึ๊บปึ๊บนะครับนี่ไงเห็นไหมทุกคนได้ ห้าพัน gem นะครับนี่เมื่อกี้ drop แล้วคือมัน drop ไอ้ไอ้นี่ซ้ำอีกแล้วนะครับผมบอกเลยโอกาสมันได้ง่ายมากนะครับแล้วเราจะได้มาอีก ห้าพัน gem นะครับทุกคนเราคิดดูถ้าเรา เอ เอฟ เค ตรงเนี้ยโอ้โหแบบยืนตีเงี้ยปล่อย skill ดาบเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาบอกนะครับเดี๋ยวผมขอหาดาบไอ้เจ้านั้นก่อนค่อนข้างหายากอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้โอ้ยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเออถ้าทุกคนได้อาคาสะปุ๊บแล้วพอตีเรื่อยๆมันก็จะ drop ถ้ามัน drop ปุ๊บทุกคนก็ได้ ห้าพัน ถ้าทุกคนมีแล้วอันนี้ไม่มีนะครับได้ ห้าสิบห้า gem spawn ไปเรื่อยๆนะครับแต่การ spawn เนี่ยเราก็ต้องใช้ของนะทุกคนไม่ใช่แบบว่ามากด spawn ได้เลยเนาะนี่จัดการปึ๊บเปิ๊บมาปึ๊บโอเคยังไม่ drop ยังไม่ drop เดี๋ยวขออีกทีดิขออีก ห้าพัน gem ที่น้องพี่ขออีก ห้าพัน gem นะ มาดิครับปึ๊บยังไม่ drop ยังไม่ drop มาขออีก ห้าพัน gem หน่อยนะครับเออปึ๊บอาคาสะมึง drop มาเรื่อยๆมึงลงมาเรื่อยๆมา มานะครับผมยังนะฮะยังอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรมันจะยากขนาดนั้น อะไรมันจะยากขนาดนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหืมปึ๊บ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 โอเคได้อีกแล้วทุกคนเห็นไหม ห้าพัน gem นะครับโอ้ผมบอกเลยฟาร์มสบายนะครับทุกคนแล้วถ้าเวลเท่าผมทุกคนก็ฟาร์มไปได้เลยตรงนี้ เอ เอฟ เค ได้เรื่อยๆเลยเนาะแล้วโหแล้วได้เวลด้วยนะครับได้เวลด้วยก็อัพเลือดไปเลยโอเควิธีการ spawn บอสเนี่ยทุกคนมันจะมีบอกเห็นไหมเงินห้าร้อยนะครับแล้วก็หนึ่ง summon แล้วถามว่าไอ้เจ้า summon นี่หาจากไหนครับพี่นี่วิธีหานะทุกคนมาตามผมมาให้ทุกคนเนี่ย warp ไปที่ Rogue Town นะครับ Rogue Town Rogue Town นี่นะฮะมาที่ Rogue Town นะครับผมแล้วก็มาหาไอ้เจ้าพ่อค้านะเดี๋ยวผมขอหาก่อนผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหนวะอ่านี่อยู่นี่นะครับทุกคนวิ่งมาพอเกิดปุ๊บวิ่งมาปุ๊บเลี้ยวขวามานี่ปุ๊บปุ๊บตรงนี้นะครับผมนี่ปุ๊บนี่แล้วทุกคนกดใช้ money นะอย่าไปกดใช้ gem นะครับมันเปลืองตังค์นะมันเปลือง gem นะเออให้ทุกคนเนี่ยนะครับกดตรงนี้ money ปุ๊บ เลื่อนลงมานะครับนี่ราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับต่อหนึ่งอัน สมมติผมเอา สิบ อันปึ๊บกด buy ปึ๊บโอ้โหเงินมันเหลือ แปดแสนนะครับเออแล้วก็ไป spawn ฟาร์มเพชรตรงนู้นได้นะครับแล้วก็เงินก็คือจุดที่ผมบอกฟาร์มตรงนั้นนะครับเออไอที่ฟาร์มเวลพันห้านะครับนี่ก็คือเงินนะครับผมก็สลับกันฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเออ เอ เอฟ เค ไว้เดี๋ยวมันก็ได้เยอะเรื่อยๆเนาะเนี่ยนะครับก็มาฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ เอ เอฟ เค ไว้เลยนะทุกคน ปึ๊บนี่นะครับมา เอ เอฟ เค ได้เลย skill X แล้วก็ Z ปื้มยังไงก็ตายนะครับได้ทีละหมื่นหนึ่งนะครับผมเออ เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันจะ Exclusive กว่านี้เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาสอน เอ เอฟ เค แล้วกันนะครับเออแบบว่า เอ เอฟ เค ตังเลยนะครับแล้วก็ เอ เอฟ เค เพชรเลยเนาะเดี๋ยวทำคลิปแยกให้โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม